สถานการณ์ของเอริกเทนฮากณตอนนี้นะครับหลังจากที่พลาดท่าพ่ายแพ้คู่แข่งแบบคาบ้านด้วยสกอร์ 3-0 2 นัดติดต่อกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเข้าขั้นโคม่าแล้วนะฮะเข้าขั้นวิกฤตแล้วตอนนี้ขึ้นมาเป็นเต็ง2ของผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งนะครับแล้วก็สถานการณ์ของแมนยูตอนนี้อยู่ในอันดับ 8 นะครับของตารางพรีเมียร์ลีกเนี่ยดูเหมือนอยู่ยังอยู่ครึ่งแรกครึ่งบนของตารางตามหลังทีมอันดับ 4 นะครับอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ย7แต้มเหนื่อยฮะต่อให้ฤดูกาลหน้าสมมุตินะฮะว่าอังกฤษได้โควต้า 5 ทีมผมก็มองว่าแมนยูคงไม่ติด 1 ใน 5 แน่ๆเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่า มันไม่มีความสม่ำเสมอคงเส้นคงวาคือพูดง่ายๆว่าไอ้2นัดที่ผ่านมาที่คาบ้านเนี่ยมันไม่ใช่เกมสุดท้ายที่พวกเขาจะคาบ้านหรือเป็นเกมสุดท้ายที่พวกเขาพ่ายแพ้แน่นอนเดี๋ยวมันจะมาอีกนะฮะแล้วก็ผมดูว่ามาอีกเยอะด้วยเพราะตอนเนี้ยเหมือนผู้เล่นหมดสภาพนะสภาพจิตใจกุนซือก็สับสนกดดันรวนเรฟุ้งซ่านนะคิดมากคิดนู่นคิดนี่ มั่วซั่วไปหมดนะสถานการณ์ใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับตอนนี้อยู่อันดับ 3 ก็จริงแต่ผมมองว่าการจะผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยยากเพราะเงื่อนไขคือคุณต้องบุกไปเอาชนะโคเปนเฮเกนกับกาลาตาสลายให้ได้เพียงสถานเดียวเท่านั้นโอ้โหเล่นในบ้านยังจะไม่รอดเลยแล้วมึงจะเอาอะไรไปชนะเขานอกบ้านนะครับเพราะฉะนั้นพรีเมียร์ลีกตีไปซะว่าคงจบเนี่ยที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ประมาณนี้นะฮะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็คงตกรอบแบ่งกลุ่มทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะได้ที่ 3 ของกลุ่มหรือที่ 4 เพราะว่าถ้าได้ที่ 3 ก็ได้ไปเพลย์ออฟในยูโรปาลีกอีกลีกครับนะฮะน้าแอดครับที่ตัวเองเป็นแชมป์เก่าถูกนิวคาสเซิลต้องใช้คำว่าถูกทีมสำรองของนิวคาสเซิลบุกมาชำเราถึงถิ่นเลยโอ้โหหมดฟอร์มหมดรูปเข้าตัวสำรองลงแต่เขาเล่นแบบมีระบบมีแบบแผนมีสไตล์มากกว่าตอนนี้แมนยูเละไปหมดแล้วนะครับจิ้มไปตรงไหนนี่ก็ยวบไปหมดนะเกมรับอ่อนปวกเปียกเลยเสียประตูง่ายๆนะเสียแบบไม่มีเหตุผล เสียเร็วเสียง่ายไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นเกมรุกก็โอ้โหนะฝืดเคืองมากเหมือนเครื่องจักรที่ไม่ได้หยอดน้ำมันทีนี้ถามว่าและอะไรคือความหวังอะไรคือความหวังที่หลงเหลืออยู่ของบรรดาเด็กผีอย่างพวกเรา <laughs> ความหวังแรกนะฮะไอการไปติด top 5 top 4เนี่ยเลิกฝันเถอะยากนะแม้ว่าเส้นทางจะเหลืออีกยาวไกลก็ตามอย่างที่ผมบอกดูแนวโน้มแล้วเนี่ยโอกาสที่จะแย่ลงมีสูงกว่าโอกาสที่มันจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องอันดับในพรีเมียร์ลีกก็เอาแค่เหนือกว่าเชลซีก็น่าดีใจแล้วเพราะเชลซีก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ แค่เหนือกว่าเพื่อนรักอย่างเชลซีนี่ก็น่าดีใจแล้วนะฮะแมนยูฤดูกาลนี้ถือว่าเป็น2ทีมที่ กระท่อนกระแท่นและอยู่ดีๆเนี่ยมันแก้ไม่หายนะครับมันก็เหมือนเป็นโรคเรื้อรังอะไรแบบนั้นอีกหนึ่งความหวังของผมในฐานะที่เป็นเด็กผีนะฮะในฐานะของผู้มีจิตศรัทธาในปีศาจแดงคือศึกแดงเดือดเนี่ยเปล่าไม่ได้หวังว่าจะชนะลิเวอร์พูลนะฮะไม่ได้หวังว่าจะยัดเยียดความปราชัยให้กับพวกพี่ๆเขาอันนั้นเขาเรียกว่าหวังสูงเกินไปเป็นไปได้ยากเจอกัน2นัดนะครับเดือนธันวาคมนี้ที่แอนฟิลด์แล้วก็ปีหน้าเดือนเมษายนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเอาตรงๆนะผมหวังว่าแมนยูจะแพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยทัก 2-3 ประตูพอแพ้3ลูกนะแพ้ 3-0 4-1 ถือว่าประสบความสำเร็จกลัวจะโดน7ดอกเหมือนเมื่อฤดูกาลที่แล้วหรือรวมกัน9ดอกนะรวมกัน 9-0 เหมือนเมื่อ2ฤดูกาลที่แล้วโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ยจะต้องเมื่อก่อนนี่หวังชนะลิเวอร์พูลเลยนะแต่นี่ต้องมาหวังว่าจะแพ้ลิเวอร์พูลน้อยๆแพ้น้อยๆก็พอนะแล้วก็ความหวังสุดท้าย <laughs> ก็หวังนะฮะว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ตอนนี้โอ้โหมันมองได้หลายทีมท็อตแนมฮอสเปอร์นำจ่าฝูงอยู่แต่ผมก็ยังไม่เชื่อใจก็คิดว่าไม่น่าจะยืนระยะได้จนถึงบั้นปลายนะครับก็อันดับแรกเนี่ยเอาใจช่วยท็อตแนมฮอสเปอร์เพราะว่าไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยมานานมากนานจนจำความไม่ได้แล้วนะยิ่งแชมป์ลีกสูงสุดนี่โอ้โหตั้งแต่ยุค 60 นู่นพูดง่ายๆว่าเกิน50ปีเกินครึ่งศตวรรษอะที่สเปอร์ไม่เคยได้แชมป์ลีกสูงสุดอะฉะนั้นก็เอาใจช่วยคลับไก่เป็นพิเศษถ้าคลับไก่ไม่ได้นะฮะก็หวังว่าอาร์เซนอลนะอาร์เซนอลพลพรรคปืนโตที่ไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาตั้งแต่ฤดูกาล 2003-2004 นะฤดูกาลที่ไร้พ่ายนั่นแหละหลังจากนั้นอาร์เซนอลก็ไม่เคยสัมผัสแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกเลย ฤดูกาลที่แล้วเกือบทำสำเร็จนะฮะแต่ว่ามายางแตกแหกโค้งในช่วงโค้งสุดท้ายของเมื่อฤดูกาลที่แล้วเอาใจช่วยสเปอร์ถ้าสเปอร์ไม่ได้ก็เอาใจช่วยอาร์เซนอลแต่ถ้า2ทีมนี้ไม่ไหว2ทีมจากลอนดอนเหนือนี่ไม่ไหวก็ต้องเอาใจช่วยทีมเก่าเพื่อนรักร่วมเมืองเราไม่คิดว่าเขาเป็นอคติเราไม่คิดว่าพวกเขาเป็นอริเราคิดว่าพวกเขาเป็นผู้มีพระคุณเพราะว่าถ้าไม่มีพวกเขาโอ้โหลองนึกดูสิพวกพี่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปอีกกี่สมัยถ้าไม่มีแมนซิตี้เพราะฉะนั้นอย่างน้อยอ่ะนะเพื่อนร่วมเมืองกันก็จริงแต่เวลาแมนซิตี้ได้แชมป์อ่ะมันก็ไม่ได้ดูแบบอลังการยิ่งใหญ่อะไรมากมาย <laughs> ดูเงียบๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้แมนซิตี้เขาป้องกันแชมป์ได้อีกสมัยเป็นแชมป์4สมัยติดต่อกันเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ก็โอเคไม่ซีเรียสนะไม่ซีเรียสเพราะอย่างน้อยๆนะมันดีกว่าโอ้โหดีกว่าอยู่แล้วนะแล้วก็ขออนุญาตนิดนึงอ่านคอมเมนต์เนี่ยแม่งบั่นทอนจิตใจชิบหายเลยผลงานของแมนยูแม่งก็ห่วยแตกมาเจอคอมเมนต์บั่นทอนจิตใจนะครับบางคนบอกอ้าวไหนพี่บูเมื่อก่อนนี่อวยเทนฮากเมื่อก่อนนี่โอ้โหเทนฮากปกป้องพอมาตอนเนี้ยบอกให้ปลดเทนฮากก็ว่ากันไปตามสถานการณ์นะตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วแมนยูได้อันดับ3ของพรีเมียร์ลีกนะได้แชมป์คาราบาวครับนะครับ มึงจะให้กูบอกโอ้ยเฮียเทนฮากแม่ง หมูตู้ของปลอมพอมาฤดูกาลนี้โอ้โหแล้วก็เห็นกันอยู่นะครับว่าเทนฮากคุมลูกทีมไม่ไหวไม่อยู่นะครับจัดแผนการเล่นจัดตัวผู้เล่นมันสเปะสปะไปหมดก็ว่ากันไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีผมมองว่าเทนฮากรอดยากแล้วตอนนี้นะครับ มันก็บางทีมันก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมเมื่อฤดูกาลที่แล้วมันยังมีทรงมันยังเล่นดีมันยังได้ผลงานที่ไฉไลอยู่เลยพอมาฤดูกาลนี้ตัวดีขึ้นจะอ้างว่ามีตัวเจ็บอะไรก็ตามแต่เถอะแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าคุณเป็นโค้ชอ่ะคุณเป็นผู้จัดการทีมคุณต้องหาวิธีแก้ปัญหาดิใช่ไหมครับก็ผมก็มองไปตามว่าอ่ะถึงตอนนี้มันไม่ไหวก็บอกไม่ไหวถึงเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาทำงานดีมีผลงานแล้วก็ต้องชื่นชมเขาพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรจะต้องมาคอยจับผิดเอ้ยเมื่อฤดูกาลที่แล้วมึงเชียร์เทนฮากฤดูกาลนี้มึงมาบอกให้ปลดเทนฮากถามจริงมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์นะมึงจะจับผิดเหี้ยอะไรชีวิตมึงจะอะไรกันนักหนา